ครับสำหรับเนื้อหานะครับ ในตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการสร้างโปรเจกต์งานนะครับ ซึ่งตัวโปรเจกต์งานนะครับ ตรงนี้ก็จะมีวิธีการสร้างนะครับ ซึ่งตรงนี้จะให้นักศึกษานะครับ เข้าไปเปิดโปรแกรมนะครับ เปิดโปรแกรมตัว Visual Studio นะครับขึ้นมา ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนะครับ ที่จะให้เลือกนะครับ ก็คือเลือกในส่วนนี้ ก็คือ create new project ตัวนักศึกษานะครับ ตรงนี้ให้เราไปคลิกเลือกนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น C Sharp Windows Desktop แล้วตามด้วยนะครับตัว Windows Platform นะครับ ก็จะเลือก Windows Platform App Framework หรือตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ในตัวนี้ผมก็จะแนะนำนะครับ ให้เลือกตัว Windows Form App นะครับ Framework ให้เราคลิกนะครับ จากนั้นคลิกที่ต่อไป ก็จะมีการนะครับกำหนดนะครับตั้งชื่อโปรเจกต์ ตัวโปรเจกต์นะครับ ตรงนี้จะให้ตั้งชื่อนะครับให้นักศึกษาตั้งชื่อว่าโปรเจกต์ตามด้วยชื่อของนักศึกษานะครับ ตัวอย่างนะครับโปรเจกต์ _winit นะครับ ส่วนตำแหน่งนะครับ location ก็คือเราจะเก็บนะครับโฟลเดอร์ไว้ที่ไหน ตอนนี้ก็แล้วแต่นะครับที่เราต้องการจัดเก็บนะครับ ก็เลือกนะครับคลิกที่จุด เพื่อไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจัดเก็บ แล้วก็คลิกที่ create นะครับ เราก็จะได้นะครับหน้าโปรเจกต์นะครับ ครั้งแรกเข้ามานะครับก็จะเป็นฟอร์มว่างนะครับ ให้เราใช้งาน ตัวฟอร์มนะครับ ตัวแรกที่เราจะสร้างนะครับ ก็จะเป็นฟอร์มสำหรับในการเพิ่มลบแก้ไขข้อมูล User นะครับ แต่ก่อนที่จะไปใช้งานนะครับ เราจะต้องมาใช้งานตัว mysql.data นะครับ ตรงนี้เราจะต้องไป import เข้ามาใช้งานนะครับ ตรงนี้เราจะต้องไปที่โปรเจกต์นะครับ เมนูโปรเจกต์แล้วก็ add reference แล้วก็คลิกนะครับ ไปที่ browse แล้วก็คลิก browse นะครับ เพื่อค้นหาตัว mysql.data นะครับ ที่เราได้ทำการโหลดมาแล้วนะครับ คลิกเลือกเข้ามา เพื่อที่ใช้งาน อันนี้เราก็สามารถใช้งานนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะสร้างคลาสนะครับเริ่มต้นสำหรับการเชื่อมต่อกับฐานข้อมูล คลิกไปที่โปรเจกต์นะครับโปรเจกต์ แล้วตามด้วยนะครับ add class ตั้งชื่อนะครับว่า connect.cs เพื่อใช้ในการเก็บ คำสั่งนะครับในการเชื่อมต่อ ส่วนถ้าเกิดสร้างฟอร์มอื่นๆนะครับ ก็สามารถทำงานเหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดมีการสร้างฟอร์มก็ไปที่โปรเจกต์นะครับ จาก add class เปลี่ยน add form นะครับ เราก็สามารถที่จะสร้างฟอร์มได้เหมือนกันนะครับ ทั้งฟอร์มแล้วก็ในคลาสนะครับ สำหรับฟอร์มนะครับที่เราจะแนะนำนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการสร้างฟอร์มล็อกอินนะครับ ก็จะมีช่องสำหรับล็อกอินนะครับที่เราจะดีไซน์ แล้วก็ฟอร์มที่ 2 ก็จะเป็นฟอร์มสำหรับนะครับในการสร้าง ข้อมูลนักศึกษานะครับ ที่ไว้เก็บนะครับ user รหัสผ่านอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีเรียงตามลำดับนะครับ อันนี้ช่องที่ 1 2 3 4 5 6 7 button 8 9 แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือ Data Grid View นะครับ ส่วนวิธีการสร้างนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ สำหรับ 2 ฟอร์มเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับ ในตัวเนื้อหาตรงนี้ ตัวโปรเจกต์นะครับ ครั้งแรกนะครับ เราเปิด ขึ้นมานะครับ เราจะหาตรงในส่วนของ ตัว เมนูนะครับ Microsoft Visual แต่ถ้าเกิดเราหาไม่เจอนะครับ ผมหาไม่เจอ ผมก็จะพิมพ์นะครับ Visual ก็จะเลือกใช้เวอร์ชันนะครับ Studio นะครับ 2019 ในนี้ผมก็มีนะครับ คลิกไป นี้ผมเปลี่ยนนะครับเทมเพลตเป็นสีดำนะครับ เพื่อลดเรื่องของปริมาณของแสง ตรงนี้คือประวัติที่เคยสร้าง ตรงนี้เราจะคลิกที่นะครับ Create New Project เพื่อเริ่มต้นนะครับครั้งแรก ตรงนี้เราจะเลือกนะครับเป็นตัว C Sharp เป็น Windows แล้วก็เป็น Desktop นะครับ แล้วก็ตามด้วยนะครับ Windows App Windows Form App นะครับ เสร็จแล้วก็คลิก Next ตรงนี้โปรเจกต์นะครับ เราจะตั้งชื่อว่า project underscore ตามด้วยชื่อนะครับ ผมชื่อวินิต วินิตนะครับ ส่วนต่อมาก็คือ location นะครับตำแหน่งพื้นที่เก็บนะครับ ผมจะเก็บไปไว้ที่กดตรงนี้นะครับ จุด 3 จุดผมเก็บไว้ที่ไดดีนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ สร้างมาตอนที่เราเก็บตัว Visual นะครับ ถ้าเกิดไม่มีนะครับ เราก็ไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนนะครับ อันนี้ผมสร้างไว้แล้วนะครับ ก็เก็บไว้ที่ตรงนี้นะครับ ที่จากเนื้อหาครั้งที่แล้วที่โหลดตัว MySQL Connector นะครับ เราก็เก็บไว้ที่เดียวกันเราก็ได้ดี Visual นะครับ Project ส่วน Framework นะครับ ก็มีล่าสุดในเครื่องก็คือ 4.7 นะครับ เราก็คลิก Create เราจะได้เนื้อหานะครับ ฟอร์มนะครับ ฟอร์มที่ 1 ตรงนี้ ส่วนตรงนี้นะครับ ในตอนแรก ยังไม่มีนะครับ ถ้าเกิดผมปิดทั้งหมดนะครับ ในส่วนของ Windows นะครับ มันก็จะมีเรื่องของ Layout นะครับ ที่เรามีอยู่นะครับ Manage แต่หลักนะครับที่เราใช้นะครับไปที่ View ส่วนแรกนะครับ ส่วน Solution Explorer ก็คือส่วนของโปรเจกต์ของเรานะครับ เรามีคลิกซ่อนกับไม่ซ่อนนะครับ นี่ล็อกไว้นะครับ Auto ล็อกไว้ ในนี้เราก็จะมีโปรเจกต์นะครับ ชื่อว่า form 1 โปรเจกต์เราตั้งชื่อว่า project underscore winit นะครับ ชื่อของเรา เปิดฟอร์ม 1 มานะครับ จะได้ฟอร์มขึ้นมา เราสามารถที่ปรับขยายนะครับ แต่ละขนาดได้นะครับ ตัวที่ 2 นะครับ ตัวของโปรแกรม ถ้าเกิดเรามีตัวฟอร์มหลายๆฟอร์มนะครับ โปรเจกต์ได้หลายตัว นี่คือเราสั่งนะครับ ตรงนี้เราสั่งรันที่ฟอร์ม 1 ฟอร์มแรก ถ้าเกิดเรามีฟอร์มล็อกอินอะไรต่างๆนะครับ เราก็จะมาสั่งตรงนี้ให้ทำงาน อันนี้ผมปิดไว้ก่อน ส่วนต่อมานะครับ ส่วนของ property นะครับ ก็คือคุณสมบัติไปที่ view นะครับ ก็จะมี property window นะครับ ตรงนี้ หรือคลิกขวานะครับ พื้นที่ว่างนี้ property ก็จะได้เช่นกันนะครับ ในนี้ก็จะบ่งบอกนะครับ ก็คือถ้าเกิดเป็นกลุ่ม คือเป็นกลุ่มนะครับ เป็นโซนกลุ่ม ก็จะมีเป็นกลุ่มฟอนต์ กลุ่มอะไรต่างๆนะครับ แต่ถ้าเกิด A ถึง Z นะครับ ก็จะเป็นการเรียงตามตัวอักษรนะครับ ด้านบนสุดเป็น name นะครับ คือชื่อฟอร์ม ฟอร์มตรงนี้มีชื่อว่าฟอร์ม1เราสามารถแก้ไขข้อมูลได้นะครับ แล้วก็ส่วนของ tag นะครับ ก็คือข้อความ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ ตัวฟอร์ม1นะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับ ชื่อฟอร์ม ลองดูเปลี่ยนนะครับ login ผมเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวฟอร์มนะครับ ฟอร์ม1อะไรต่างๆอันนี้ ถ้าเกิดเราแก้ไขนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ชื่อยังไม่เปลี่ยนนะเอาไว้เหมือนเดิมส่วนต่อมาก็คือส่วนของ Toolbox นะครับ Toolbox ก็คือเครื่องมือนะครับ ก็จะมีทั้งหมดนะครับ แล้วก็แบ่งตามหมวดนะครับ ในนี้ก็จะใช้ในส่วนแรกก็คือตัวเป็น All Windows Form กับส่วนของ Data นะครับ ก็คือ Data Grid View นะครับที่เราจะใช้ ซึ่งหลักๆ3เครื่องมือนะครับที่เราใช้ตรงนี้ ตรงนี้ฟอร์ม1นะครับ เดี๋ยวเราจะลบทิ้ง delete นะครับ ตอนนี้ไม่มี เสร็จแล้วเราจะไปสร้างนะครับโปรเจกต์ เดี๋ยวเราจะไปสร้างนะครับไฟล์ที่เกี่ยวข้องนะครับเอาไว้ที่โปรเจกต์นะครับ add class ก่อน คลาสแรกนะครับที่เราจะสร้างผมจะตั้งชื่อว่า connect .cs นะครับ เป็นไฟล์คลาสนะครับ เสร็จแล้วก็ add เราจะได้นะครับ class connect นะครับมา นี่ผมปิดก่อน ตัวที่2นะครับ project add form ผมจะมี2ฟอร์มนะครับ ในรอบนี้ อันแรกก็คือ login ตัว L ตัวใหญ่ login .cs add ไป ฟอร์มที่2นะครับ เราคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกัน ก็คือ add แต่ผมก็แนะนำไปตรงนี้ครับ project แล้วก็ add ตรงนี้ไว้สำหรับสร้างนะครับ user เพิ่มลบแก้ไขอะไรต่างๆนะครับ ผมก็จะเป็น user .cs หรือจะพิมพ์คำว่า user เฉยๆก็ได้นะครับ แล้วก็ add ตัวระบบก็จะคำนวณให้นะครับ อัตโนมัติ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับที่เราจะใช้งานนะครับ ก็คือเดี๋ยวเราจะไป add ตัว MySQL นะครับ .connect เพื่อใช้งานตัว SQL นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เราจะไปตรงนี้นะครับ ไปที่ Project นะครับ จะมีทั้ง add reference หรือ service ไหนก็ได้นะครับ ตัวอย่างเช่น add reference นะครับ ตรงนี้เราจะเลือก browse นะครับ ตรงนี้ผมเคยมีอยู่แล้วเคลียร์ออก ถ้าเกิดมาครั้งแรกนะครับ มันยังจะไม่มี ตรงนี้เราก็จะเคลียร์ออกนะครับ ให้เราไปคลิก browse นะครับ ตำแหน่งที่จัดเก็บนะครับตัว MySQL ผมเก็บไว้ที่ตัว Visual นะครับ Visual Studio อันนี้ที่เราโหลดมา นี่คือโปรเจกต์ของเรานะครับ เราจะคลิกตรงนี้ เลือกตรงนี้นะครับ mysql.data คลิก ดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ ก็จะวิ่งเข้ามานะครับ ตำแหน่งก็คือตัว mysql.data.dll นะครับ เข้ามาใช้งาน ก็คลิกโอเค เดี๋ยวลองทดสอบนะครับ เราไปที่ตัว MySQL Connect นะครับ ตรงนี้ .cs นะครับ คลิกเข้าไปดู แล้วก็เรียกใช้งานนะครับ using ตัว m ตัว y SQL ครับ กดแท็บก็ได้ dot อันนี้ถ้าเกิดมันมีมานะครับ เราสามารถที่จะเรียกใช้งานได้นะครับ นี่คือเราเรียกใช้งานตัว mysql.data นะครับ แต่ถ้าเกิดเมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองยกเลิกนะครับ ลองยกเลิกตัว reference นะครับ ตัวนี้ ถ้าเกิดเราไม่ใช้ ก็จะมีการแจ้งเตือนครับ error ว่าตัว mysql.data ยังไม่มี ยังไม่ถูกเลือกใช้นะครับ ผมก็จะไปเหมือนเดิมนะครับ add มาเพิ่ม อันนี้ใช้งาน อันนี้คือเราสามารถที่จะใช้งานนะครับตัว mysql.data นะครับ ได้แล้วสำหรับเนื้อหานะครับ ในคลิปนี้ก็จะเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะเป็นเรื่องของการสร้าง Database นะครับทำตัว Login แล้วก็ตัว User นะครับ ต่อไป